อาจจะยังมีบางคนนะครับที่ยังมีความเชื่ออยู่ว่าเราเนี่ยอ้วนจากกรรมพันธุ์เราเนี่ยโชคร้ายจังเลยเราอ้วนจากกรรมพันธุ์เราเป็นเบาหวานจากกรรมพันธุ์เราเป็นโรคความดันโลหิตสูงจากกรรมพันธุ์นะครับซึ่งถามว่ามันมีจริงไหมมันมีเปอร์เซ็นต์จริงไหมมันมีนะครับแต่อยากให้ทุกคนนะครับลองสำรวจตัวเองนะครับว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เป็นจากกรรมพันธุ์แต่ว่าที่คนในครอบครัวหรือว่าคนรอบข้างคนในบ้านเราเนี่ยเป็นเหมือนกันนะฮะสืบทอดต่อเนื่องกันมาเนี่ยเพราะพฤติกรรมคนในบ้านเหมือนกันนะครับบางบ้านนะครับชอบกินเค็มก็อาจจะชอบกินเค็มเหมือนกันบางบ้านชอบกินหวานก็ชอบกินหวานเหมือนกันบางบ้านชอบซื้อขนมเข้ามาแบ่งกันกินนะครับ enjoy eating นะครับเขาก็จะมีพฤติกรรมที่คล้ายๆกันนะครับเพราะฉะนั้นลองสังเกตว่าถ้าเกิดใครที่ในบ้านมีคนอ้วนเกิน 3-4 คนสุดท้ายเนี่ยตัวเราก็อาจจะอ้วนด้วยมีความเป็นไปได้สูงมากๆนะครับนั่นเป็นเพราะว่าพฤติกรรมคนในบ้านนั้นเหมือนกันนะครับแล้วเราก็เลยโทษว่าที่บ้านเราอ่ะมีพันธุกรรมอ้วนนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น 100% นะครับลองเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปโทษพันธุกรรมนะครับอย่าเพิ่งไปโทษกรรมพันธุ์นะครับเพราะว่าถ้าเกิดพฤติกรรมของเรายังเป็นแบบนี้ยังเป็นเหมือนเดิมยังกินของมันของทอดของหวานน้ำตาลน้ำอัดลมแอลกอฮอล์นะครับไม่ออกกำลังกายนะครับไม่ว่าเราจะไปเกิดในครอบครัวไหนนะครับผมเชื่อเลยว่ายังไงเราก็ยังคงมีรอบเอวที่เกินค่ามาตรฐานนะครับแล้วเราก็อาจจะยังเป็นโรคเบาหวานโรคความดันโรคอ้วนอยู่วันยังค่ำถ้าเรานั้นไม่เปลี่ยนพฤติกรรมนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับลองถามตัวเองดูและสังเกตจริงๆว่าเฮ้ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันเป็นเพราะกรรมพันธุ์หรือว่าเป็นเพราะพฤติกรรมของเรากันแน่